ใครใช้โทรศัพท์มือถือฟังทางนี้ค่ะ ตอนนี้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือได้อัปเดตระบบใหม่ รองรับระบบ Cell Broadcast เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะก็เอาไว้แจ้งเตือนภัยพิบัติหรือว่าภัยแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า Cell Broadcast คืออะไร Cell Broadcast นะคะก็คือระบบการส่งข้อความรูปแบบหนึ่งผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ให้บริการนะคะ สามารถกระจายข้อความไปยังผู้ใช้มือถือจำนวนมาก ในพื้นที่เฉพาะในพร้อมๆกัน โดยไม่ต้องส่งเป็นรายบุคคลแบบ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ ระบบนี้นะคะก็จะช่วยเตือนภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือว่าเหตุฉุกเฉินอื่นๆ ได้ในทันทีค่ะ ถ้าใช้เครือข่ายแล้วเห็นเวอร์ชัน หกสิบสามจุดศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบนะคะก็จะตั้งค่าให้อัตโนมัติเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องอัปเดตเป็น ไอ โอ เอส สิบแปดจุดสี่ ก่อนนะคะ เช็คง่ายๆ แค่เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ทั่วไปแล้วก็เกี่ยวกับระบบนะคะ ก็จะอัปเดต Carrier Setting ให้อัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ก็อย่าลืมเปิด ที เอช Alert แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็การแจ้งเตือน แล้วเลื่อนลงหา ที เอช Alert ได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดทั้ง Amber Alert แล้วก็ข้อความแจ้งเตือนฉุกเฉินให้หมดค่ะสำหรับฝั่ง Android นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ แค่เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉิน หรือในบางรุ่นนะคะ อาจจะอยู่ที่การตั้งค่าแล้วก็การแจ้งเตือน แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็กดไปที่การแจ้งเตือนฉุกเฉินไร้สาย จากนั้นนะคะก็ให้เปิดการแจ้งเตือนภัย และการแจ้งเตือนภัยร้ายแรงทั้งหมดเลยค่ะ เพราะเพียงไม่กี่วินาทีของการเตือนอาจช่วยชีวิตเราได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงอว กระทรวงแห่งปัญญาโอกาสและอนาคต เพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ